สวัสดียามบ่ายของมื้อนี้ 21 มกราคม 2565 จ้า คลิปนี้กีพามาอัปเดตเรดาร์ตรวจฝนภาคบ่ายว่ามีฝนอยู่อำเภอใดแน่ ขออนุญาตเริ่มที่อีสานตอนล่างก่อนเนาะจ้าเนาะ กลุ่มฝนอ่อนอยู่ในเขตอำเภอป่าปาก อำเภอวังยาง อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม อำเภอสตึก อำเภอกระสัง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ ละหานทราย บ้านกวด อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ อำเภอจอมพระ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ สปป.ลาว และก็ประเทศกัมพูชา กลุ่มฝนปานกลางตรวจบ่พ้อจ้า กลุ่มฝนหนักตรวจบ่พ้อ ต่อกันที่อีสานตอนบน ตรวจพ้อกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลาง กลุ่มฝนลดลง ปกคลุมพื้นที่อำเภอสุวรรณคูหา อำเภอนาวัง จังหวัดหนองบัวลำภู อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี อำเภอวานรนิวาส อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร อำเภอคำชะอี อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร อำเภอเสนางคนิคม อำเภอชานุมาน อำเภอเมืองอำนาจเจริญ ปทุมราชวงศา หัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ อำเภอจอมพระ อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ อำเภอสตึก อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ เกือบทั้งจังหวัดของจังหวัดเลยและจังหวัดนครพนมนะคะ สำหรับศูนย์อุตุนิยมวิทยาของอีสานตอนล่างเพิ่นก็ออกประกาศฉบับที่ 2 มาเรื่อง อากาศแปรปรวนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนเข้าปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้สิเฮ็ดให้ภาคอีสานตอนล่าง มีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงกับมีลูกเห็บตกบางแห่ง จากนั้นในช่วง 22 มกราคม 65 อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส ก็ขอให้พี่ๆน้องๆ ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรง รวมถึงฟ้าผ่าที่จะเกิดขึ้น ให้หลีกเลี่ยงอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณาที่บ่แข็งแรง สำหรับเกษตรกรก็ควรเตรียมตัวป้องกันระวังความเสียหายที่จะเกิดกับผลผลิตทางการเกษตรเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อน มาแจ้งข่าวพี่ๆน้องๆ ให้ได้ระมัดระวังตัวกัน ช่วงนี้ก็ฝนตก ลมกระโชกแรง ระมัดระวังกันจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย